สวัสดีมนุษย์เสือชายหญิงโอกาสนี้แหละเจอจะสนุกไปพร้อมๆกัน เต็มที่เลยโว้ย จงมันดี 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 แล้วเสือหลุดออกจากป่า ใครกล้ามาวัดหน่อยเด้ รวมหมู่กันหน้าเวที ให้ดนตรีกระแทกหูคุณ ลูกเสือที่ดีต้องมีไม้พลอง เชือกพร้อมของผูกเงื่อนกันว่ะเงื่อนไม่แน่นไม่ถึงใจ มัดเงื่อนใหม่แบบเงื่อนจริงๆ เงื่อนว่ะขอฉันไม่ได้มาเปิดงานทีเงื่อนว่ะ ขอฉันด้วยนี่มันเงื่อนจริงเงื่อนว่ะถ้าเซียนกันจนอยากจะลากเหยื่อเจอเสือเสือมาเจอกันแล้วคำรามพร้อมกันว่าจงมันดี จงมันดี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  จงมันดี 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 จงมันดีจงมันดี